วัสดีค่ะ <coughs> โทษค่ะ จะตัดเห็ดนางรมให้เสร็จ อันนี้ก็พอแล้ว เพราะว่าที่เหลือน่ะจะต้องขนลงไปทิ้งแล้ว มันแตก ตัดให้ดูนิดหน่อย นิดนึงนะคะ มันเยอะมากนะ อยู่ตรงนู้นอีก อยู่ในถาดนี้อีก มันไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ ที่ช่วยเอาไปกิน เป็นเห็ดที่ทำกับข้าวได้เหมือนกับเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมบ้านเราอะ ไม่ว่าจะแกง จะผัด จะทำซุป หรือว่าทำแหนม แหนมเห็ดค่ะ ทำได้ทั้งนั้น ทำเห็ดสามรสได้ด้วย ดูดอกนี้ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ ที่เป็นสีดำๆ นั้นน่ะ เป็นเศษฝุ่นจากเปลือกไม้นะคะ เพราะนางรมทองเขาจะเกิดอยู่บนตอ แล้วก็บนขอนไม้ที่ตายแล้วนะ จะไม่เกิดอยู่ตามต้นเมเปิลที่เป็นๆ เนี่ย ตัดเสร็จแล้วที่เหลือต้องขนลงไปทิ้ง ที่ต้องขนลงไปทิ้งเพราะว่ามันมีแมลงอยู่ในนั้น ไม่อยากทิ้งลงถังขยะ มันเท่ากับว่าฆ่าแมลง ไปเก็บเห็ดน่ะ ไปทำลาย เหมือนกับไปทำลายบ้านของแมลงเลยนะ โอ้ย ไม่มีช่อสวย เนี่ย ไม่มีช่อสวยๆ แล้วค่ะ ช้ำหมดแล้ว นี่ก็ต้องทิ้ง สียังสวยอยู่ ดอกใหญ่ ตัดเอาแต่กลีบ โดนทับ ช่อไหนที่อยู่ก้นถุงก็แบนแต๊ๆ แบบนี้ค่ะ แพงนะที่เขาขายอยู่ในตลาด ตลาดฝรั่งข้างอพาร์ตเมนต์ เขาขายพาวหนึ่งเกือบ 18 เหรียญ 17 เหรียญ 99 เซนต์ ก็คือ 18 เหรียญนั่นแหละค่ะ 2 พาวหรือ 2 ปอนด์กว่าๆ คือ 1 กิโลฮะ นี่ โดนน้ำฝน สีเลยกลายเป็นสีแบบเนี้ย ก็ลงถังขยะ แล้วก็ที่ก้นถุง น่ะ เสียหมดเลย ล้นถาดแล้ว มันล้นถาด นึ่งก็น่าจะอร่อย เพราะที่ต้มเนี่ย ความหวานมันจะหายไป นึ่งความหวานยังอยู่ มีอีกไหม ที่เป็นช่อๆ โอ้ มีค่ะ โอ้ จะเอามาให้ดู โอ้ ก็เป็นช่อแบบนี้แหละ <laughs> นี่ตัวอะไร เศษฝุ่น มีช่อแต่เป็นช่อที่โดนแบบนี้แล้ว โอ้ ถ้าใครเห็นนางรมทองอยู่บนตออยู่บนขอนน่าจะชอบ แล้วก็จะอยากเก็บ นี่ ตัดให้ดูเท่านี้แหละค่ะ นี่อีกช่อหนึ่ง เหมือนดอกไม้ เนี่ยค่ะ เหมือนดอกไม้ โอ้ เหมือนดอกไม้จริงๆ เหมือนดอกไม้มากเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ